สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนไฟนะสำหรับไอ้รถยนต์รุ่นเก่านะ ตัว Isuzu ตัว Dragon Eye เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นมาเนี่ย ก็สำหรับตัวที่เป็นไฟหน้าแบบซีนอนแบบนี้นะครับ เนี่ย เวลาไฟหน้ามันเสียแล้วเนี่ย เนี่ยอีตัวบาลาตัวนี้มันเสีย ถ้าเราจะไปเปลี่ยนตัวตัวนี้ผมถามคร่าวๆจากทางศูนย์แล้วเนี่ยเห็นเขาว่าแพง น่าจะอยู่เจ็ดแปดพันนะเฉพาะตัวนี้นะ ไม่รวมตัวโคม ถ้ารวมตัวโคมด้วยเขาว่าแพงมาก ก็เลยไปดูราคาตัวไฟหน้าของตัวธรรมดา อืม ก็จะไม่ใช่ไฟซีนอน ก็จะเป็นไฟธรรมดา ขั้ว เอช สี่ นะครับ ตัวเนี้ยก็คือเบิกศูนย์ใหม่แท้เลยเนี่ย นี่นะของสแตนลีย์เนี่ยนะ อันเนี้ยเบิกศูนย์ใหม่แท้เลยเนี่ย ข้างหนึ่งอยู่ประมาณ สองพัน เศษๆนะครับ นี่ผมเบิกมาคู่หนึ่งก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ เองนะครับ ก็ได้ทั้งหลอดเลยนะครับ เป็นหลอดไส้ปกตินะ หลอดไส้ธรรมดา ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ เป็นขั้ว เอช สี่ แต่ทีเนี้ย เอ่อ เวลาเราจะมาแปลงไฟที่ตัวเก่าเป็นไฟซีนอนเนี่ย จะแปลงเป็นหลอดธรรมดาอย่างเงี้ย ตัวปลั๊กไฟกับสายไฟที่มันมากับตัวรถเนี่ย มัน มันไม่เหมือนกับตัวธรรมดานะครับ เราจะต้องทำการแปลงปลั๊กตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อ รูปแบบการทำงานมันไม่เหมือนกัน ตัวไฟตัวเนี้ย อ่า มันทำงานก็คือหลอดเดียวมันมีสองไส้ ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยมันอยู่หลอดเดียวกัน ตัวนี้มันมีแค่สามเส้นนะ สามขั้ว เอ่อ หลักการทำงานของมันก็คือมันจะต้องติดไฟต่ำ เวลาเรายกไฟสูง ไฟต่ำจะต้องดับนะครับ อันนี้ก็คือหลักการทำงานของตัวนี้ แต่ตัวเก่าเนี่ย มันแยกไฟสูงไฟต่ำ เพราะฉะนั้นตัวเก่าเนี่ย ไฟต่ำติดตลอด เวลาเรายกไฟเนี่ย ไฟสูงมันจะติดเพิ่ม เพราะฉะนั้นตัวเก่าเนี่ย เนี่ยที่มันมีสี่เส้นเนี่ย ก็คือไฟต่ำมันติดแช่ เดี๋ยวเราจะต้องทำการ เอ่อ เอารีเลย์มาต่อเพื่อ เอ่อ ตัดการทำงานของไฟต่ำ เวลาเรายกไฟสูงให้ไฟต่ำมัน มันดับ ครับ สำหรับตัวโคมที่เสียแล้วเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำการตัดปลั๊กมันมาใช้ เนี่ยตัดตรงนี้เลย แล้วเอาปลั๊กมันไปเสียบคืนรถไป แล้วเราก็จะจ้ำสายตรงเนี้ยเข้ารีเลย์แทน หรือเพื่อนๆอาจจะตัดปลั๊กนี้ทิ้ง จ้ำจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเสียดายปลั๊กไง ผมก็เลย เอ่อ จะต่อปลั๊กของเก่าคืน ตัดจากไฟตัวเก่าที่เสียมา ตัวสายเก่าที่มากับรถเนี่ย มันมีสี่เส้นนะครับ มันจะเป็นคู่ไฟสูงกับไฟต่ำนะครับ แดงคาเขียวนี้น่าจะเป็นไฟต่ำนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย ส่วน ไอ้แดงคาดดำเนี่ยคู่เนี้ย ก็คือเป็นไฟสูง นะครับ เดี๋ยวลองต่อดู ถ้าต่อผิดก็แค่สลับขั้วนะฮะ นี่นะครับ รูปแบบการต่อสายไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว รีเลย์ตัวนี้ นะครับ มันจะมีตูดแบบนี้ นี่นะครับ ตัวตูดรีเลย์เนี่ยมันก็จะมีเบอร์ นี่นะ มันจะมี แปดเจ็ด แปดเจ็ด เอ แปดห้า แปดหก แล้วก็ สามศูนย์ นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขั้ว เอช สี่ นี่ก็คือตัวนี้ นะครับ มันก็จะมีสายไฟสามเส้นนะ วิธีการต่อก็คือเราต้องแยกไอตัวไฟสูงไฟต่ำก่อน เอ่อ ตัวไฟต่ำเนี่ยเราจะต้องเอาแดงเข้าขั้ว สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ดำเข้าขั้ว แปดหก ตัวไฟสูงนี่เข้าขั้ว แปดห้า ตัวดำนี่เราไปจำเข้ากับเส้นดำของตัวพักปลั๊ก เอช สี่ นี่เลย แล้วก็ไอตัวปลั๊ก เอช สี่ เนี่ยก็จะมีสายสี น้ำเงินกับแดง ตัวตัวน้ำเงินนี่ก็เอามาเข้าขั้ว แปดเจ็ด นะครับ ตัวแดงก็มาเข้าขั้ว แปดเจ็ด เอ นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันสลับกันหรือผมจำอะไรผิดเนี่ยก็เพื่อนก็ไปสลับขั้วกันแล้วกัน <laughs> ก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองต่อดูครับ ต่อตามนี้เลยนะฮะ ถ้าถูกต้องใช้ได้ก็เพื่อนๆก็เอาแผ่นนี้ไปใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราทำการต่อสายไฟก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวขอลองต่อดูก่อนนะ เดี๋ยวถ้าใช้ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาหด ก็ผมต่อเข้ากับปลั๊กเดิมเลยนะ แล้วก็จ้ำจาก หลังปลั๊กมามาเข้ารีเลย์ก็แล้วก็เข้าเข้าหลอดนะฮะ ก็ เมื่อกี้อันนี้ผมแก้ผังนิดนึง ผมต่อสลับกัน ในแปลนผมเป็นแดงเข้าแดง ดำเข้าน้ำเงิน ผมสรุปสลับกัน นะครับ ต้องเป็นแดงเข้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็ดำเข้าแดง คือผมมากลับขั้วให้มันถูกเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิด นี่นะ ข้างนี้ข้างนี้เป็นซีนอนเดิมนะ ที่ไม่ได้ไม่ได้เสีย คือมันเสียข้างเดียวฮะเนี่ยนะ ยกไฟ เวลายกไฟเสร็จปั๊บเนี่ย อ่ะ ปล่อย เนี่ย ยกไฟปั๊บมันจะ ตัดเป็นไฟสูงนะ พอปล่อยก็ ตัดเป็น ไฟต่ำ นี่ก็เป็นชุดแบบนี้ โอเค เดี๋ยวก็ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ เอามาเสียบอย่างนี้เลย เข้ากับปลั๊กเดิม แล้วก็ตัวรีเลย์เราก็หาที่ รัดเก็บไว้ข้างใน ประมาณนี้ อันนี้เราก็เสียบกับตูดหลอดได้เลย ครับ อันนี้ก็ ประกอบกับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองข้าง อันนี้ผมถอดลำบากหน่อยเพราะว่ามันติดกันชนข้างหน้า นะครับเพราะขี้เกียจถอดกันชนหน้าด้วย ก็เลยถอดใส่ลำบากนิดนึงนะครับ แต่สำหรับรถไกลที่ไม่มีกันชนข้างหน้าบังเนี่ยก็ถอดง่ายๆเลยครับ ถ้าเป็นของเทียบเนี่ยก็ราคามีตั้งแต่ แปดเก้าร้อยนะฮะ ครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกัน นะครับ แต่อันนี้เป็นของสแตนลีย์แท้ไง เนี่ย เบิกจากศูนย์เลย แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆทีนี้ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัวอุปกรณ์พวกรีเลย์พวก ปลั๊ก เอช สี่ อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครไม่รู้จะซื้อที่ไหนอะไรเนี้ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับครับส่วนไฟนี่ก็แล้วแต่เลือกซื้อ search เอาใน ใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้ครับแต่ว่าพวกนั้นก็จะมีงานเทียบงานแท้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครอยากได้งานแท้เลยก็ไปเบิกที่ศูนย์ นะครับได้ของแท้แน่นอนที่ศูนย์ก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทข้างละ สองพัน ครับผมก็นี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณที่รับชมครับผม